สิบสี่ ซีรีส์ใหม่ที่เตรียม on air ในเดือนมีนาคมนี้ มีนาคมแล้วเมื่อไหร่จะมีเวลานอนบ้าง ซีรีส์เรื่องใหม่ๆ เตรียม on air ในเดือนนี้กันเพียบ ไปปักหมุดกันเลยดีกว่าว่ามีเรื่องอะไรบ้าง ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องดดู เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ค่ะ เริ่มต้นเดือนกันด้วยซีรีส์แนวดราม่าแก้แค้น Wonderful World เล่าเรื่องราวของคุณแม่ที่พยายามทวงคืนความยุติธรรมให้กับลูกชายของเธอที่ต้องเสียชีวิตอย่างน่าเศร้า แต่ผู้กระทำผิดกลับได้รับการให้อภัยจากกฎหมาย เธอจึงตั้งใจแก้แค้นด้วยตนเอง ทำให้เธอได้พบกับหนุ่มอดีตนักศึกษาแพทย์ที่ยอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อปกป้องเธอนำแสดงโดยคิมนัมจู cha eun woo คิมคังอู อิมเซมี เริ่ม on air หนึ่ง มีนาคมนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยที่ Disney Plus Hotstar ค่ะ
그땐 내가 죽여줄게요.
ซีรีส์โรแมนติกดราม่า Queen of Tears เล่าเรื่องราวของคู่แต่งงานต่างฐานะ ระหว่างราชินีแห่งห้างสรรพสินค้า และเจ้าชายแห่งซูเปอร์มาร์เก็ต ที่ต้องฝ่าฟันมรสุมชีวิตคู่ หลังแต่งงานกันมาได้เพียง สาม ปี จนกระทั่งความรักเริ่มกลับมาเบ่งบานราวปาฏิหาริย์อีกครั้ง นำแสดงโดย kim ji won kim soo hyun เริ่ม on air เก้า มีนาคมนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยที่ Netflix ค่ะซีรีส์แฟนตาซี The Midnight Studio เล่าเรื่องราวของซอกีจู ช่างภาพหนุ่มเจ้าของรุ่นที่ เจ็ด แห่งสตูดิโอถ่ายภาพขนาดเล็ก ซึ่งสตูดิโอนี้ให้บริการแค่ผีเท่านั้น ต่อมาฮันบอม ทนายสาวที่มีความหลงใหลในงานของตัวเอง และไม่ยอมทนต่อความอยุติธรรม ก็ได้กลายเป็นหุ้นส่วนของสตูดิโอถ่ายภาพแห่งนี้ นำแสดงโดยจูวอน ควอนนารา เริ่ม on air สิบเอ็ด มีนาคมนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยรออัปเดตนะคะ
밤에만 여는 야한 사진관 삼월 십일 일 오픈.
ซีรีส์คอมเมดี้พล็อตแปลก Chicken Nugget เล่าเรื่องราวสุดพิลึกเมื่อลูกสาวเจ้าของร้านไก่ทอด เดินเข้าไปในเครื่องจักรประหลาด และกลายร่างเป็นไก่ทอดคลุกซอส พ่อและชายหนุ่มที่แอบชอบ จึงต้องสาละวนทำภารกิจหลุดโลก เพื่อหาทางเปลี่ยนไก่ทอดให้กลับมาเป็นเธอนำแสดงโดยรยูซึงรยง อันแจฮง คิมยูจอง เริ่ม on air สิบห้า มีนาคมนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยและพากย์ไทยที่ Netflix นะคะ
죽어도 물러설 수가 없거든.
ซีรีส์แฟนตาซี The Destiny Changer เล่าเรื่องราวของกึมแทยอง นักเขียนหนุ่มที่กำลังศึกษาซาจู ศาสตร์แห่งการทำนายดวงชะตาตามวันที่ในปฏิทิน เพื่อเขียนนิยายของตัวเอง แต่นิยายของเขาไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นัก จนได้มาพบกับปรมาจารย์มยองซึง ที่ตระหนักถึงความสามารถและศักยภาพของเขา ช่วยให้เขาสามารถอัปเกรดและเสริมสร้างทักษะของตัวเอง จนสามารถทำนายได้อย่างแม่นยำ และเปลี่ยนดวงชะตาให้กับผู้คนได้นำแสดงโดยซอจีฮุน เริ่มออนแอร์ สิบห้า มีนาคมนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยรออัปเดตนะคะ ซีรีส์ดราม่าสืบสวน Grabbed by the Collar เล่าเรื่องราวของซอจองวอน นักข่าวและพิธีกรรายการสืบสวนชื่อดัง ที่คอยเปิดโปงเรื่องฉาวของเหล่าคนดังอย่างตรงไปตรงมา จู่ๆ เธอก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกร เธอจึงร่วมมือกับนักสืบคิมแทฮยอน ในการสืบหาความจริง และช่วยเหลือซอนอูแจ สามีของเธอที่เสียสูญไปจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นำแสดงโดยคิมฮานึน ยอนอูจิน จางซึงโจ เริ่มออนแอร์ สิบแปด มีนาคมนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยรออัปเดตค่ะ
네가 거짓말했다고 보니까.
ซีรีส์ดราม่าระทึกขวัญ Hide เล่าเรื่องราวของนามุนยอง ที่จู่ๆสามีของเธอ ชาซองแจ ก็หายตัวไปอย่างปริศนา เธอพยายามตามหาเขาจนได้ค้นพบความลับเบื้องหลังการหายตัวไปของเขาที่น่าตกใจ อีกทั้งฮายอนจู เพื่อนบ้านสาวที่มีความน่าสงสัย และการปรากฏตัวของโดจินอู ชายหนุ่มลึกลับ ผู้ถือกุญแจไขความลับของเหตุการณ์นี้ นำแสดงโดยอีโบยอง อีมูแซง อีชองอา อีมินแจ เริ่มออนแอร์ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยรออัปเดตค่ะ
없었습니다.
ซีรีส์ยาวสุดสัปดาห์ Beauty and Mister Romantic เล่าเรื่องราวความรักของนักแสดงสาวที่ตกต่ำในชั่วข้ามคืน และโปรดิวเซอร์หนุ่มที่พยายามพาเธอกลับมายืนหยัดได้อีกครั้งด้วยความรัก นำแสดงโดยอิมซูฮยาง จีฮยอนอู เริ่มออนแอร์ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยรออัปเดต
내게 손을 내밀어준 순정에 대한 이야기.
ซีรีส์ยาวรายวัน A Profitable Cage เล่าเรื่องราวโรแมนติกเยียวยาจิตใจของจินซูจี แพทย์สาวชื่อดังที่เกิดเหตุพลิกผันจนชีวิตต้องตกอับ และแชอูรี แพทย์หนุ่มมือใหม่ผู้ชาญฉลาด นำแสดงโดยฮัมอึนจอง แบ็กซองฮยอน เริ่มออนแอร์ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยรออัปเดต
일일 드라마는 말로 많이 전달을 하는 것 같아요.
화이팅!
ซีรีส์ดราม่าเชือดเฉือน The Resurrection of the Seven ภาคต่อซีรีส์ The Escape of the Seven กับบทสรุปเรื่องราวการแก้แค้นของ เจ็ด คนบาป ที่พัวพันกับคดีการหายตัวไปของเด็กสาวคนหนึ่ง นักแสดงชุดเดิม กลับมากันครบทีม ร่วมด้วยอีจองชิน มารับบทตัวละครใหม่ ฮวางชานซอง ซี อี โอ บริษัทเว็บ portal ชั้นนำ ที่คาดว่าจะเป็นตัวละครสำคัญที่ทำให้แผนการของแมทธิวลีสำเร็จ เริ่มออนแอร์ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยที่ viu นะคะ
민도혁. 등장부터 남다르네.
ซีรีส์วัยรุ่นแฟนตาซี HighSchoolReturnOfAGangster เล่าเรื่องราวของคิมดึกพัน นักเลงวัย สี่สิบเจ็ด ปี ที่จู่ๆวิญญาณของเขาก็ไปเข้าสิงร่างของซงอีฮอน นักเรียนมัธยมปลายวัย สิบเก้า ปีที่ฆ่าตัวตาย ต่อมาเขาก็ได้รู้ว่าเด็กหนุ่มคนนี้เป็นเหยื่อของความรุนแรงในโรงเรียน เขาจึงสวมบทอันธพาลลงโทษคนที่มากลั่นแกล้ง และได้เป็นเพื่อนกับชเวเซคยอง นักเรียนตัวอย่างประจำห้องที่ชีวิตดูสมบูรณ์แบบ แต่จริงๆแล้วเขากำลังทนทุกข์ทรมานจากความรุนแรงในครอบครัว นำแสดงโดยยุนชานยอง บงแจฮยอน อีซอจิน คาดว่าออนแอร์ในเดือนมีนาคมนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยรออัปเดตค่ะ
어떻게 알았냐? 나 칠성파 이인자 김득팔.
ซีรีส์ไซไฟคอมเมดี้ PeaceTasteHeaven ดัดแปลงจากนวนิยาย เล่าเรื่องราวของศาสตราจารย์คิม นักวิจัยมากความสามารถที่กำลังเริ่มโครงการวิจัยเกี่ยวกับเอเลี่ยน ต่อมาศาสตราจารย์อีที่รู้สึกไม่พอใจเขา จึงหาทางแก้แค้น จนศาสตราจารย์คิมถูกจับ ชเวแทกวานผู้ช่วยของศาสตราจารย์คิม จึงพยายามสานต่อโครงการนี้ให้สำเร็จ ทำให้เขาได้พบกับจูดาฮี นักวิจัยอีกคนที่จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้น ตามมาด้วยเหตุการณ์ที่โลกสามใบมาบรรจบกัน ได้แก่โลกแห่งความจริง โลกแห่งข้อมูล และโลกมนุษย์ต่างดาวนำแสดงโดยฮันแทคยอง มาฮยอนจี จูอูยอน แบ็กมิน มีกำหนดออนแอร์ในเดือนมีนาคมนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยรออัปเดตค่ะ ซีรีส์วายเรื่องใหม่ Blossom Campus เล่าเรื่องราวของคิมมินแจ หนุ่มนักศึกษาที่ย้ายมาเรียนสาขาวิชาดนตรีเชิงปฏิบัติ และได้ทำงานพาร์ทไทม์ที่ห้องสมุด เขาได้พบกับอีคยูโฮ นักศึกษาเอกเทควันโด ที่คอยช่วยเหลือเขานับตั้งแต่การพบกันครั้งแรก ทั้งสองได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น จนพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่โรแมนติก นำแสดงโดยซนมยองฮุน ชเวดงโฮ มีกำหนดออนแอร์ในเดือนมีนาคมนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยรออัปเดต ซีรีส์วายอีกหนึ่งเรื่อง Wuju Bakery โปรเจกต์ร่วมทุนสร้างระหว่างเกาหลีและไทยเล่าเรื่องราวของเจ้าของร้านเบเกอรี่ที่สืบทอดมาจากพ่อแม่ แต่จู่ๆก็มียานอวกาศตกลงมา ทำให้ร้านของเขาพัง เปิดเผยตัวตนของมนุษย์ต่างดาวสุดหล่อ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตกันอย่างวุ่นวาย ในขณะเดียวกัน มนุษย์ต่างดาวที่ซ่อนตัวตามที่ต่างๆของเมือง ก็กำลังตามหาพวกเขา นำแสดงโดยเจฟซาเตอร์ บาโคตรินสิทธิ์ จุนอินกยู ดีออน มีกำหนดออนแอร์ในเดือนมีนาคมนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยรออัปเดตค่ะ น่าดูกันทุกเรื่องเลย ใครรอดูเรื่องไหน คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องดดู เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ